ก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าวันนี้นะครับเนาะก็คือพี่จะมารีวิวของฟรีและของเติมที่ทุกคนจะได้เร็วๆนี้นะครับเนาะและกิจกรรมที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเราด้วยนะครับรับประกันได้เลยนะครับว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของฟรีๆนะครับแล้วก็จะมาอัปเดตชุดของสวิตเกมด้วยนะครับเนาะจะมีอัปเดตเข้ามานะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าแต่ละกิจกรรมนะครับจะมีเข้ามาเยอะแยะมากมายนะครับพร้อมปืนอัพเลเวลตัวใหม่นะครับที่แบบว่าจะมีการอัปเดตเข้ามาด้วยนะครับทุกคนเออก็ถือว่าหลายๆคนนะครับก็ไม่ควรพลาดแล้วกันนะครับทุกคนเรียกได้ว่า จัดหนักจัดเต็มกันไปเลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากเล่นอยากได้ในส่วนของกิจกรรมต่างๆนานานะครับน้องก็จะมีแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกคนและก่อนอื่นเลยนะครับใครที่เข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์ด้วยแล้วกันนะครับถ้าคลิปนี้มีคนดู ห้าพัน คนดูขึ้นไปนะครับก็รับไปเลยในส่วนของบัตร Garena ฟรีๆมูลค่าหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับเดี๋ยวพี่ทำการแจกให้แบบฟรีๆเลยนะครับทุกคนก็ฝากกันด้วยแล้วกันนะครับคนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์แล้วกันนะครับเนาะสำหรับวันนี้นะครับทุกคนอย่างที่พี่บอกนะครับเนาะว่ามีกิจกรรมตัวใหม่นะครับที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามานะครับปืนอัพเลเวลก็มีนะครับเนาะเดี๋ยวเราจะมารีวิวไปพร้อมๆกันนะครับแล้วก็ดู reaction ไปพร้อมกันเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าเป็นยังไงอะไรประมาณไหนนะครับทุกคนก็จัดไปเลยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเป็น อี พี พิเศษเลยนะครับมาอัปเดตกิจกรรมนะครับทุกคนก็คือ ตัวแรกนะครับเป็น พี เก้าสิบ อัพเลเวลได้นะครับเนาะตัวใหม่ล่าสุดที่แบบว่ากำลังจะอัปเดตเข้ามานะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับโอ้โหเหมือนปืนในอนาคตเลยนะครับเรียกได้ว่าโคตรเท่เลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าสุดจัดแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนเท่กว่านี้ก็ไม่มีอีกแล้วนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะเอฟเฟกต์ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับอลังการงานสร้างมากๆเลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของตรงนี้หรือว่าอยากเล่นในส่วนของเอฟเฟกต์ประมาณนี้นะครับทุกคนก็จะมีตามนี้เลยนะครับก็เรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มกันไปเลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนโอ้โหพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าไม่ผิดหวังนะครับเนาะนี่เลยนะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของกิจกรรมนะครับที่หลายๆคนไม่ควรพลาดนั่นแหละนะครับเนาะก็จะเป็นแบบนี้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะเอฟเฟกต์แต่ละอันนะครับเรียกได้ว่าโคตรเยอะนะครับเนาะอลังการงานสร้างมากๆเลยนะครับสำหรับปืนอัพเลเวลเจ็ดนะครับทุกคนก็เป็นตัวใหม่นะครับเป็น พี เก้าสิบ นะครับเนาะเรียกได้ว่าเป็นปืนชาร์จที่ดีมากๆเลยนะครับเนาะก็ถือว่า ถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าเล่นปืนนี้อยู่นะครับก็เตรียมตัวแล้วกันนะครับเนาะสำหรับปืนนี้นะครับทุกคนก็จะมีการอัปเดตเข้ามานะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนสุดจัดแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนโอ้โหพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าแต่ละนะครับเนาะก็คือ ไม่ผิดหวังจริงๆนะครับเนาะก็ประมาณนี้เลยนะครับต่อมาเป็นไม้เบสบอลนะครับเนาะก็แล้วก็จะเป็นทางด้านของนี่เลยนะครับ skin ปืนลูกซองตัวใหม่นะครับลูกซองสองนัดหรือว่าลูกซองนัดเดียวนะครับเนาะไม่ใช่สองนัดนะครับก็คือเป็น skin ลูกซองนัดเดียวตัวใหม่นะครับที่แบบว่าจะมีการอัปเดตเข้ามานะครับเนาะนี่เลยนะครับทุกคนต่อมาก็จะเป็นทางด้านของ เอ ดับเบิลยู แล้วก็ เอ เอ็น นะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับแต่ละ skin นะครับทุกคนก็เรียกได้ว่าสุดเท่สุดเฟี้ยวมันไปเลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็จะมีทางด้านของไม้เบสบอลตัวใหม่นะครับ skin เอฟเฟกต์มีเยอะแน่นอนนะครับแล้วก็ skin มีดบินก็มีนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับ skin มีดบินนะครับเนาะแล้วก็ต่อมาเป็น skin ปืนตัวนี้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะเรียกได้ว่าโคตรเท่เลยนะครับสำหรับ skin ปืนตัวนี้นะครับก็เรียกได้ว่าเป็นทอมสันนะครับเนาะก็นี่เลยนะครับเนาะก็คือ สุดจัดกันไปเลยนะครับแล้วก็จะมีทางด้านของ skin ปืนตัวนี้ด้วยนะครับเนาะนี่นะครับแล้วก็ วี ดี เอส ก็มีกับเขาด้วยนะครับสำหรับ วี ดี เอส นะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับสุดจัดแน่นอนนะครับทุกคนนี่เลยนะครับมีลูกซองแฝดด้วยนะครับเนาะแล้วก็จะมีทางด้านของปืนตัวนี้ด้วยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะแล้วก็ปืนชาร์จก็มีกับเขาด้วยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับปืนพกก็มีนะครับเนาะ จี แปด นะครับทุกคนหรือว่า ก๊อกแปด นะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็ ต่อมานะครับเนาะก็จะเป็นทางด้านของนี่เลยนะครับไม้เบสบอลตัวใหม่นะครับเนาะเอฟเฟกต์โคตรเยอะนะครับมาพร้อมมีดบินนะครับทุกคนก็คือเป็น skin มีดบินนะครับเนาะแล้วก็จะมีทางด้านของนี่เลยนะครับคาตานะตัวใหม่นะครับที่แบบว่าจะมีการอัปเดตเข้ามานะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็เป็นคาตานะประมาณนี้นะครับเรียกได้ว่าโคตรเท่เลยนะครับทุกคนก็คือเท่กว่านี้นะครับเนาะก็ไม่มีอีกแล้วนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับแต่ละอันนะครับเรียกได้ว่าเท่จะจัดกันไปเลยนะครับเนาะนี่เลยนะครับทุกคนแต่ละอันนะครับเนาะก็เรียกได้ว่าเท่มากๆนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับมี skin กระทะด้วยนะครับที่แบบว่าอัปเดตเข้ามานะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนโอ้โหพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าจัดเต็มนะครับเนาะแล้วก็จะมีทางด้านของนี่เลยนะครับเคียวด้วยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็เรียกได้ว่า เคียวก็มีนะครับเนาะแล้วก็จะมีทางด้านของไม้เบสบอลด้วยนะครับก็มีด้วยนะครับทุกคนสำหรับไม้เบสบอลนะครับเนาะก็มีประมาณนี้เลยนะครับทุกคนเรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มกันไปเลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนโอ้โหแต่ละอันนะครับเนาะก็ไม่ใช่เล่นๆนะครับทุกคนแต่ละอันนะครับเนาะก็เรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มกันไปเลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าสุดจริงๆนะครับเนาะก็เป็นแบบนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่า จัดหนักจัดเต็มนะครับเนาะเอฟเฟกต์โคตรเยอะแต่ละอันนะครับก็ จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ skin ระเบิดกันบ้างนะครับสำหรับ skin ระเบิดนะครับเนาะก็จะมาเวนี้เลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็มี Ice Wall ด้วยนะครับที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามานะครับเนาะก็ประมาณนี้เลยนะครับแต่ละ Ice Wall นะครับเนาะก็เรียกได้ว่าโคตรเท่นะครับเนาะแล้วก็พี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าแต่ละ Ice Wall นะครับเนาะก็เรียกได้ว่าไม่แพ้กันเลยนะครับเนาะเท่จะจัดนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็ เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะแต่ละ ice wall นะครับทุกคนมี ice wall แปดปีด้วยนะครับที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามาแจกให้ฟรีนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าสุดจัดแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกคนแต่ละ ice wall นะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับไม่ผิดหวังนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะแต่ละ ice wall นะครับก็เรียกได้ว่าชุดสวยทั้งนั้นนะครับเนาะแล้วก็เตรียมดูแล้วกันนะครับ ice wall แต่ละอันจะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเราแน่นอนนะครับอันนี้ก็เป็น ice wall หมูกระทะนะครับเนาะแล้วก็อันนี้ก็เป็น ice wall ตึกนะครับทุกคนแล้วก็อันนี้ก็เป็น ice wall กาฟิลนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ เป็นประมาณนี้นะครับแล้วก็ Ice Wall Level สาม ระบบภาพนะครับเนาะแล้วก็ Ice Wall ตัวนี้นะครับทุกคนแล้วก็นี่เลยนะครับ Ice Wall ที่แบบว่าหลายๆคนนะครับอยากได้นะครับเนาะก็เป็น Ice Wall Squid Game นะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับสำหรับกิจกรรมทั้งหมดทั้งมวลที่แบบว่าจะมีการอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยนั่นแหละนะครับแล้วก็พี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้อะไรอีกนะครับเนาะก็สามารถนะครับก็คือคอมเมนต์ได้เลยนะครับถ้าอันไหนพี่แจกให้ได้หรือพี่ทำการแจกให้แล้วกันนะครับแล้วก็พี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนอยากสนับสนุนนะครับถ้าอยากสนับสนุนนะครับก็ไม่ต้องเสียตังค์สบายไม่ต้องเสียตังค์ donate เลยนะครับตั้งแต่ทุกคนเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะครับเพียงเท่านี้ก็เป็นการสนับสนุนแบบเต็มที่แล้วนะครับทุกคนก็ฝากกันด้วยแล้วกันนะครับคนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์แล้วกันนะครับเนาะสำหรับวันนี้นะครับทุกคนพี่ก็ไม่มีอะไรมากนะครับเนาะใครที่แบบว่า อยากสนับสนุนนะครับเนาะก็คือถ้าทุกคนอยากสนับสนุนนะครับและทุกคนอยากโอนตังมาอันนี้ไม่ต้องนะครับเพียงแต่ทุกคนกดติดตามพี่นะครับเนาะเพียงเท่านี้ก็เป็นการสนับสนุนแบบเต็มที่แล้วนะครับเนาะและเท่านี้นะครับเนาะก็เพียงพอต่อการสนับสนุนแล้วนะครับทุกคนก็ฝากกันด้วยแล้วกันนะครับคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์แล้วกันนะครับสำหรับนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าหรือว่าคลิปตอนเย็นวันนี้แล้วกันนะครับบ๊ายบาย